ถ้าให้เลือกยกเลิกหนึ่งวิชา มาดูกันครับว่าเด็กจันเนี่ยจะยกเลิกวิชาอะไร เพราะอะไรด้วยนะ ไปไปดูกันครับผม ถ้าให้เลือกยกเลิกหนึ่งวิชาเนี่ยเราอยากยกเลิกถ้าให้เลือกยกเลิกหนึ่งวิชา เราอยากยกเลิกวิชาอะไรเพราะอะไรครับผม
ประวัติครับพี่
ประวัติศาสตร์เพราะอะไรครับ
รู้สึกไม่จำเป็นกับชีวิตครับ มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วประวัติไม่ชอบอะไรที่มันเป็นอดีตครับ
เหมือนเธอวะ
ประมาณนั้นครับ คนนี้นะครับ
เอา โปรโมทแฟนเฉย กูจะบ้า เอาเราครับผม
ภาษาไทยค่ะ
เพราะอะไรหรอ
เพราะว่าเข้าใจอยู่แล้ว แล้วก็ยาก
อ่า ยากด้วย อย่างภาษาไทยอ่ะคำที่มันแบบยากๆอ่ะเราอ่านไม่ออก แล้วด้วยความที่ว่าแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่ ถ้าเป็นสมัยพี่ก็จะแบบโดนแซวแบบว่าแบบเฮ้ยอ่านไม่ออกอ่านไม่ออกก็กูอ่านไม่ออกจริงอ่ะคำมันยากอ่ะภาษาไทยเป็นคำที่ยากมากนะ แต่พอเป็นภาษาอังกฤษที่เป็นคาราโอเกะเรากลับอ่านได้เฉยในเด็กยุคนี้อาจากว่าครับผมอ่านทุกคน
A M P H A I P I M M ค่ะ
L O U I S จุด underscore จุด R A W I S U T ครับ
ครับผมครับ ถ้าให้เลือกยกเลิกหนึ่งวิชา เราจะยกเลิกวิชาอะไรครับผมเพราะอะไร
คริสตศาสนาค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนพุทธอะหนูไม่รู้ว่าหนูจะเรียนไปทำไมอะก็
เราเรียนโรงเรียนคริสต์เหรอ
ใช่ก็เป็นความรู้รอบตัวแหละแต่ว่าบางทีมันก็ลึกเกินไปใช่
อ๋อ
อยากยกเลิกเรียน academic ค่ะ
วิชาอะไรวะ
เออภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษ เขียนอะไรไง
อ๋อเหรอ
ใช่ เขียนรายงานเขียนทุกคาบ เขียนเป็น paragraph เขียนเป็น โอ้ย
เขียนเป็นแผ่น
เขียนทุกคาบ
อ่ะยกเลิกวิชาอะไรครับ
ๆทุกวิชาค่ะ
หืมเพราะอะไรเนี่ย
หนูขี้เกียจเรียนแล้ว
ออกไหมลูก เวลาเนี้ยออกได้เลยนะ
หนูคิดอยู่ค่ะว่าจะออกดีไหม
อย่าออกได้เรียนต่อ
ล้อเล่น
เรียนเรียนต่อเหอะ เราเรียนเพื่อ
ใช่เพื่อนนะ
อาจจะไม่เพื่อตัวเองแต่ว่าเพื่อครอบครัวก็ได้ ก็เป็นความคิดของน้องๆนะครับผมอ้าวแจกวาร์ปหน่อยครับ
J A Y Y N N Z E ค่ะ
W I X S จุด Y underscore ค่ะ
K H U N P R X G R M K U B underscore ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ถ้าให้เลือกยกเลิกได้หนึ่งวิชา น้องอยากยกเลิกวิชาอะไรครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าไม่เก่งค่ะ
ให้เก่งแค่นั้นเลย คิดว่าเราได้เอาไปใช้ต่อปะใช้ต่อ แต่ว่าแบบก็ไม่จำเป็นต้องลึกขนาดนั้น อ่า อ่ะเรา
ประวัติศาสตร์เพราะว่าหนูไม่ได้อยากรู้เรื่องอดีต
ประวัติครับพี่รู้สึกไม่ได้จำเป็นกับชีวิตครับ
เพราะอะไรครับ
มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้วประวัติไม่ชอบอะไรที่เป็นอดีต
ก็หนูไม่อยากรู้แบบ มันเป็นประวัติศาสตร์โลกอะหนูไม่ได้อยากรู้อะ
ก็มีคนตอบแบบหนูไปแล้ว คือที่เขาอ่ะไม่อยากเรียนประวัติศาสตร์อ่ะเขาบอกว่าอยากลืมอดีตเพราะเพราะผมมีคนใหม่แล้ว
แต่ หนูหนูไม่เคยมีแฟนไง หนูไม่ได้อยากรู้เรื่องอดีตโลก
เราใจใจเย็นๆใจเย็น
ถ้ามันมาไอ้นี่ใช่ไหมเรียนประวัติพี่จะรู้เรื่องอดีตไปทำไมพี่เอาไปใช้อะไรได้บ้าง อนาคตมันใช้อะไรได้
ใจเย็นใจเย็นเอาเรา
ภาษาไทยค่ะ เพราะว่าหนูไม่เก่งเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าภาษาไทยมันยากเนาะ
ใช่ยากมาก
ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี อ่า โอเค แจกวาร์ปหน่อยครับ
B A X Z underscore M ค่ะ
เก้า T X N ศูนย์ค่ะ
underscore underscore <laughs> อะไรวะ C
underscore dot
เออ underscore underscore จุด P เอ้ยอะไรวะ
C U P
ตามนั้น ไปบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อยนู่น